สวัสดีค่ะ พบเซลไตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถ ISUZU บรรทุกหนักกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็น ISUZU นะคะ ปี 2021 ค่ะ ลูกค้าเครื่อง 3,000 นะคะ ตัวนี้บรรทุกได้ 3-5 ตันขึ้นไปเลยนะคะต้องบอกว่าบรรทุกหนักจริงๆค่ะ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ลูกค้า นี่มาพร้อมกับตาไฟที่ใหม่และสวยมาก แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะลูกค้า นี่ค่ะ มาพร้อมกับแม็กคู่หน้านะคะ ลูกค้า นี่สามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ ที่นี่ใครออกรถที่นี่ก็จะรู้ดีว่าแม็กเอ้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกเอยสามารถเปลี่ยนได้ ไม่ว่าจะเป็นแม็กลาย TECE อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นตู้ได้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ลูกค้า ถ้าสลับกันเนาะตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ค่ะ ลูกค้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่คือจะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้าค่ะ อ่ะนะคะ เป็นยางมิชลินค่ะ ปี 2022 เลยค่ะ ลูกค้าช่วงล่างเดิมแน่นมากเลยนะคะ ลูกค้า นี่รถนะคะ จดทะเบียนเชิงพาณิชย์ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้อยู่ช่วงล่างของรถเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห บอกได้เลย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับนะคะ เจ้า ISUZU พิษณุโลกนะคะ ลูกค้าเครื่อง 3,000 คันนี้เนาะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ แต่อาชีพก็ต้องสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะว่า ลูกค้าทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะ จองแค่ 1,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทนะต้องบอกงี้ก่อน นะคะ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าภายในจะเป็นสีดำเบาะหนังนะคะ ลูกค้า นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้เลย นะคะ นี่ค่ะวิทยุ CD MP3 นะคะ เกียร์แมนนวลเนาะ นี่นะคะ ภายในสีดำใหม่มากค่ะ ลูกค้าหลังคาสะอาดสะอ้านค่ะ เก็บทำสปาให้แล้วเรียบร้อย ประวัติรถดีค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน บอกได้เลยว่าใครได้รถที่นี่ไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยค่ะ ลูกค้า นี่นะคะ เราให้ลูกค้าดูกันแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้ารับเงินสดนะคะ ไม่มีเงินเดินบัญชีก็สามารถ ออกได้เช่นกันค่ะ อาชีพค้าขายมีหน้าร้านให้ตรวจสอบสบายมากๆค่ะ ลูกค้า นี่ลูกค้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเซลต้าได้นะคะ สามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะ หรือโทรมาได้เลยค่ะ ปรึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ลูกค้ายินดีให้บริการค่ะ นี่ อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ISUZU เครื่อง 3,000 ปี 2021 ค่ะ เกียร์แมนนวลนะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ